ถ้าพูดถึงสำนักพิมพ์ Animag Comics เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักพิมพ์นะครับที่อยู่คู่ไทยมาอย่างยาวนานนะน่าจะสักประมาณ10กว่าปีกว่าๆแล้วที่ผมเองก็เคยเห็นมันมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะสมัยที่มันยังทำเป็นแบบนิตยสารรายสัปดาห์บ้างทีวีแมกกาซีนเป็นจัมอะไรอย่างเงี้ยฉบับของประเทศไทยเองนะแล้วก็น่าจะมีแบบเรื่องดังๆเยอะมากนะฮะแต่เคยสังเกตไหมฮะว่าทำไม Animag Comics เนี่ยถึงไม่ค่อยติดโผในสำนักพิมพ์แนวหน้าของประเทศไทยเท่าไหร่นะส่วนมากเท่าที่คนเก็บสมัยก่อนกับสมัยนี้รู้จักกันก็น่าจะเป็นพวกสยามอินเตอร์พวก NED COmic วิบูลย์กิจหรือ Luckpim ซะส่วนใหญ่นะเพราะฉะนั้นเลยทำให้ Animag เนี่ยถือว่าเป็นที่พูดถึงน้อยมากในปัจจุบันนะครับแล้วก็เท่าที่ผมไปดูหลายๆช่องมานะพวกที่เขาทำแบบเป็นคลิปทัวร์ชั้นมังงะทัวร์ห้องอะไรซะส่วนใหญ่ที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเก็บของสำนักพิมพ์ Animag กันเลยนะครับก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย Animag เนี่ยมันก็อยู่มานานนะแต่ทำไมคนเก็บน้อยจังวะก็เลยทำให้วันนี้ผมเกิดความข้องใจอย่างหนึ่งนะครับก็เลยต้องมาตามเก็บเป็นรูปเล่มของ Animag นะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียเป็นยังไงอะไรยังไงนะแล้วก็รวมไปถึงผมเองก็ไม่เคยเก็บของ Animag หรอกนะครับมันก็เลยทำให้ต้องลองดูหน่อยแล้วว่า Animag มันมีดียังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยลองสั่งไอของสำนักพิมพ์ Animag โดยตรงนะครับจาก Shopee แล้วก็มันจะเป็นช่วงลดราคา 8.8 นั่นเองนะครับแล้วก็ดองยาวมาจนกว่าจะได้ทำคลิปเนี่ยแหละนะ ก็เป็นว่าเรื่องดังๆของ Animag เนี่ยมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับที่น่าจะรู้จักกันดีเลยก็น่าจะเป็นพวก No Game No Life นะครับ Re:Zero Goblin Slayer ล่าสลามมา300 ปี รู้ตัวอีกทีก็ level max แล้วหรือรวมไปถึงยามซากุระร่วงโรยนะครับที่เขามักจะเน้นไปในทางของนิยายมากกว่านะสำนักพิมพ์นี้มังงะเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะก็น้อยเรื่องนะครับที่เขาจะเอามาทำเป็นมังงะส่วนมากก็จะไปทางของนิยายซะมากกว่านะครับและรวมไปถึงเรื่องของราคาเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหดพอๆกับ Phoenix อยู่พอสมควรนะครับคือราคาพอกันเลยคล้ายๆกันแต่ตัวคุณภาพเนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่คาดว่าถ้ามันขายราคาแบบเทียบเท่ากับ Phoenix ได้ก็รูปเล่มก็น่าจะคุณภาพพอกันนะครับก็เลยเป็นว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกแต่เรื่องเก่าๆเท่านั้นแหละนะเรื่องใหม่ๆที่มันเป็นมาตรฐานใหม่ของ Animag อะไรอย่างนี้ผมยังไม่ได้เก็บนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมารีวิวแค่ตัวรูปเล่มที่มันเป็นมาตรฐานเก่าของเขาก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเป็นมาตรฐานใหม่ในปัจจุบันนั่นเองนะฮะก็เป็นว่าแกะกล่องกันเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นแจ้งลูกค้า Animag Shop นะครับผมกรณีพบว่าหนังสือมีความผิดพลาดหรือได้รับสินค้าจากที่แจ้งไว้ก็จะมีประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะครับว่าผมเองก็ซื้อมาจาก Animag โดยตรงนะครับไม่ได้ซื้อมาจากร้านนอกหรือร้านอะไรเนาะเพราะฉะนั้นไอ้ที่ผมสั่งมาเนี่ยมันก็มาจากสำนักพิมพ์โดยตรงเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็ที่ผมเจอก็คือจะมีที่คั่นหนังสือแบบนี้นะครับแถมมาให้แล้วก็เป็นที่คั่นหนังสือแบบเล็กนะครับใช่ที่คั่นหนังสือป่าวะก็น่าจะใช่นะครับเอาเป็นว่าเขาแถมมาให้นะที่ผมสั่งมาเนี่ยก็จะมีแค่2เรื่องเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นฉบับของแพ็กเซ็ตลดราคาบ้างแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมเองก็สนใจแต่เพียงแค่ผมซื้อมาแค่ดูรูปเล่มแล้วก็อาจจะไม่ได้ตามต่อนั่นเองนะครับจะมีเรื่องอะไรก็มาดูกันนะฮะ สิ่งที่ผมสั่งมานะครับนี่ก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมี Re:Zero นะครับรีเซ็ตชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกฉบับ comic ทั้งเล่ม 1 และเล่ม 2 นั่นเองนะฮะและเรื่องที่ 2 ก็คือนี่ครับลดล้างสต็อกถุยไม่ใช่นะครับซัมเมอร์รักจากต่างดาวเล่ม1ถึง2นะครับสีสันสภาพอ่าน ก็คืออันนี้มันจะเป็น pack set ลดราคานะครับที่เขาขายไม่ได้แล้วก็มาขายในราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับก็เลยทำให้อ่ะลองสั่งมาดูนะครับแล้วก็ซื้อมาเนี่ยราคาไม่เกิน200นะครับ4เล่มเนี่ยก็ตีเป็นประมาณเล่มละ50 บาทแล้วกันนะครับแต่ถามว่าสั่งมาเนี่ยจะตามต่อไหมไม่ได้ตามต่อนะครับผมซื้อมาเนี่ยก็แค่เจตนามาดูแค่รูปเล่มแค่นั้นนะครับว่ามันคุ้มไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ที่ผมสั่งมานะครับก็จะมีนี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ตามนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องนี้นะครับ Re:Zero นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมดูอนิเมะตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับรู้สึกชื่นชอบในพอร์ตเรื่องมากๆถึงแม้ว่าภาค2เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้มาดูแล้วก็ตามนะภาค2สนุกไหมเดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกทีแล้วกันนะครับแล้วผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเคยทำเป็นมังงะมาด้วยเพราะว่าผมเคยเห็นแค่ว่ามันเป็นนิยายมาก่อนหรือ light novel อะไรพวกนี้มากกว่านะก็เลยมาลองตามเก็บดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่ผมซื้อมันจะเป็นแค่บทแรกนะครับตอนนี้มันปาไปบท2บท3บท4แล้วนะครับก็มีอีกสักประมาณ4 5 6 เล่มนะครับกว่าจะครบในตอนปัจจุบันของซีซั่น2นั่นเองนะผมจะซื้อแค่บทแรกก็พอนะครับบทที่เหลือผมไม่ซื้อแล้วเพราะว่าผมจะไปตามดูอนิเมะเอานะสำหรับเรื่อง Re:Zero นะครับก็จะมาทำการรีวิวสำหรับตัวรูปเล่มตัวนี้ก่อนเลยนะครับอันเนี้ยมันจะไม่ใช่มังงะหรือว่า comic นะครับมันจะเป็น light novel นะครับหรือนิยายนั่นแหละที่เราอ่านกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมอ่ะไม่ค่อยชอบอ่าน light novel หรือนิยายเท่าไหร่เพราะว่ามันปวดตานะครับแล้วก็อ่านแล้วเวียนหัวแล้วก็จินตนาการไม่ค่อยออกนะครับว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะสื่ออะไรนะครับสมมุติว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีข้อความที่สื่อประมาณว่าเอ้ยมันอยู่ในปราสาทนะอยู่ในหมู่บ้านแฟนตาซีนะผมยิ่งงงเลยว่าเฮ้ยมันจะจินตนาการภาพยังไงวะว่ามันจะเป็นแบบต้องเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้พวก light novel นิยายเนี่ยมันจะเป็นทางผ่านสำหรับผมเลยก็ว่าได้นะครับคือไม่ได้สนใจเลยนะแต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยเพราะว่าผมมองว่ามันถูกไงเล่มละ50 บาทเองก็คือลดมาเหลือ100 เดียว2เรื่องนี้100 เดียวแต่ ถามว่าคนที่จะอ่านอ่ะมันไม่ใช่ผมหรอกครับคนที่อ่านอ่ะน่าจะเป็นพี่ชายผมนะครับเพราะว่าพี่ชายผมจะมีนิสัยต่างจากผมนิดนึงคือผมชอบอ่านมังงะแต่พี่ชายผมชอบอ่าน light novel นะครับแต่ไม่ชอบอ่านมังงะงงไหมเพราะฉะนั้นซื้อมาให้พี่ชายล้วนๆนะครับแล้วก็ เรื่องนี้ถ้าจำไม่ผิดนะมันมีอนิเมะใช่ไหมอนิเมะประมาณ10 กว่าปีได้แล้วนะครับก็เป็นอนิเมะเก่าแก่ที่ผมเคยดูเมื่อตอน2ตอนแรกแล้วก็ไม่ได้ดูอีกนะครับมันเคยมีภาคไทยมีอะไรอย่างนี้เนาะไอเรื่องซัมเมอร์รักจากต่างดาวเนี่ยก็น่าจะเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาดีสำหรับคนเคยดูอนิเมะนั่นเองนะครับผมก็รูปเล่มเนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับขนาดเนี่ยก็เป็นขนาดที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับ light novel ทั่วๆไปนะเป็นฉบับแบบพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นแบบ size mini นะครับสามารถพกพาได้อะไรอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก light novel ของ No Game No Life Goblin Slayer Re:Zero เนี่ยก็มักจะใช้มาตรฐานนี้นะครับสำหรับ light novel นั่นเองนะฮะ นี่ก็แน่นอนครับกระดาษก็กระดาษดีครับก็จะมีประมาณนี้เนี่ยข้อความหู คือผมแบบแค่มาดูข้อความเป็นแบบโอ้เป็นข้อข้อข้อเป็นบรรทัดอย่างนี้ผมก็รู้สึกแบบเวียนหัวตาลายแล้วนะครับ โอ้เอาจริงๆนะครับเอาสรุปก็คือไอ้เรื่องนี้ผมซื้อมาให้พี่ชายอ่านนั่นเองนะครับ <laughs> นะรูปเล่มก็คงไม่มีอะไรมากมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับมันจะเป็นของ Animag ก็จริงแต่มันไม่ได้อยู่ในเครือของ Animag โดยตรงนะครับมันจะเป็นเครือของ A plus ก็จะแยกกันอีกทีว่าตรงนั้นจะต้องทำส่วนของ Light Novel ตรงนั้นจะต้องทำส่วนของมังงะหรือ comic อะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผ่านไปนะครับรีวิวแค่นี้แหละ <laughs> อ่านไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้เนื้อเรื่องด้วยนะครับแล้วผมก็จะมาทำการรีวิวเรื่องนี้ครับผม Re:Zero นั่นเองนะครับเป็นฉบับของ comic นะฮะก็อยู่ใน seal ในสภาพดีเลยครับเล่มราคาก็ถือว่าถูกมากนะครับราคา70 บาทอันนี้ก็ราคา60 บาทนะฮะแล้วก็เป็นการ์ตูนที่นานแล้วเหมือนกันนะครับประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องขายราคานี้นะและเรื่องของรูปเล่มเนี่ยมันก็จะเป็นรูปเล่มของมาตรฐานเก่านั่นเองนะครับในปัจจุบันเนี่ย Animag เขาจะเปลี่ยนเป็นมาตรฐานใหม่แล้วจะเป็นฉบับไซส์ของ Big Book ถ้าใครที่เก็บของ Goblin Slayer เนี่ยจะรู้นะครับว่ามันจะขนาดใหญ่กว่ามังงะทั่วๆไปอีกนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยถือว่าสูงมากๆมันก็เลยทำให้ Goblin Slayer เนี่ยผมเลยไม่ได้เก็บเรื่องนี้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยเผลอๆมันอาจจะแพงกว่า Phoenix ด้วยนะ Goblin เนี่ยผมผ่านไปก่อนดูแค่อนิเมะไปก่อนนะครับมาครับก็จะมาทำการดูรูปเล่มพร้อมกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมเองก็คงไม่ต้องเล่าอะไรมากมายนะครับผมเชื่อเลยนะครับว่าร้อยทั้งร้อยในช่องของผมเนี่ยจะต้องดูเรื่องนี้กันเกือบหมดทุกคนแล้วนะครับเนาะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้ก็ถือว่ามีความดังอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของแฟนตาซีบ้างในการของการย้อนเวลาบ้างย้อนรีเซ็ตชีวิตอย่างเงี้ยหรือรวมไปถึงสิ่งที่มันดังกว่าการดูเนื้อเรื่องเนี่ยมันนั่นก็คือกองอวยนั่นเองนะครับเนาะมีทั้ง Emilia มีทั้ง Rem ทั้ง Ram โอ้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งแล้วถ้าถามว่าผมอ่ะอวยใครเป็นพิเศษนะครับสำหรับเรื่องนี้แน่นอนครับเห็น figure ที่ผมเคยรีวิวไปไหมนะฮะต้องน้อง Rem แน่นอนนะครับถึงแม้ว่า Emilia จะนางเอกอะไรก็ช่างมันนะครับตอนจบจะได้กับใครผมไม่สนใจนะครับผมอวยน้อง Rem เท่านั้นนะครับ <laughs> นะก็เป็นว่ามาดูกันที่ตัวรูปเล่มก่อนเลยอ่ะก็เนี่ยมาดูกันที่หน้าปกนะครับเนี่ยแค่หน้าปกผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยแล้วนะทำออกมาได้ดีมากๆนะครับกระดาษก็เป็นกระดาษอาร์ตอย่างดีเลยกระดาษมันๆอย่างนี้นะครับแล้วผมอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบโทนสีขาวอย่างนี้นะมันดูแบบสะอาดแล้วก็ดูสบายตาดีนะครับเนาะนี่มาดูกันที่สันต่อเปิบรีเซ็ตชีวิต ฝ่าวิกฤตต่างโลกก็ตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ด้านหลัง มันเป็นเรื่องที่ถูกแต่งมาจาก light novel มาก่อนนะครับก็เลยทำให้ไอ้พวกตัวมังงะเนี่ยก็เลยต้องอิงมาจากไอ้พวก light novel บ้างถึงแม้ว่าจะตัดเนื้อหาไปในบางฉากหรืออะไรอย่างนี้ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับก็เอามาแค่เก็บสะสมให้พอดูงามๆตาก็พอนะครับเนาะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านในนะครับเปิดมาด้านในปุ๊บโอ้โหก็เจอหน้าสีเลยนะครับอาจจะมีแสงสะท้อนแฟลชขออภัยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้แล้วกัน นี่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าต่างขั้วจากอนิเมะเลยนะครับคืออนิเมะเนี่ยซูบารุดูหล่อนะครับแต่ทำไมพอมาดูแบบมังงะมันดูแบบอติอติยังไงไม่รู้ นะโอเคนะก็มาดูกันที่นี่ครับผมตัวรูปเล่มโอ้ก็ถือว่าง่ายๆดีนะแบบไม่ต้องมีภาพมีตรง Easter egg อะไรให้มันแบบดูรกหูรกตาเลยนะครับเนี่ยเปิดมาก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีหน้าสีอย่างนี้ประมาณ 2-3 หน้ามั้งครับโอ้เฮ้ยผมว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย รูปเล่มมันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ห่วยเลยนะ ปึ๊บมาอย่างนี้นี่เปิดมาปึ๊บมาเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักนะครับอย่างที่เราทราบกันดีในฉบับอนิเมะเนี่ย ไอซูบารุมันไปซื้อของที่ไอ้นั่นใช่ไหมร้านสะดวกซื้อพอกลับมาขยี้ตานิดเดียวเท่านั้นแหละครับไปต่างโลกเลย <laughs> นั่นเองนะครับก็อย่างว่าแหละครับแนวต่างโลกแฟนตาซีมันก็ต้องมีเนื้อเรื่องที่แบบชวนพิศวงแบบนี้แหละครับอยู่ดีๆก็ไปต่างโลกไม่ว่าจะตายบ้างบางทีก็แบบโดนวาร์ปบ้างโดน10ล้อชนตายอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละฮะมันคือหลักสูตรสำเร็จสำหรับแนวแฟนตาซีนั่นเองนะครับ Re:Zero ก็ไม่แพ้กันนะครับคือไอซูบารุเนี่ยมันจะมีความสามารถติดตัวอย่างหนึ่งก็คือเวลามันตายด้วยกรณีอะไรก็ตามนะครับมันจะสามารถที่จะรีเซ็ตชีวิตกลับไปแก้ไขในสิ่งที่มันทำผิดพลาดได้มันก็จะวนลูปอยู่กับความตายอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะแก้ไขสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละพอเรื่องมีแค่นี้เลยผมไม่เล่าต่อแล้วนะครับเพราะว่าร้อยทั้งร้อยผมเชื่อคนดูมาแล้วนะครับเรื่องนี้มาดูกันที่คุณภาพรูปเล่มเท่านั้นนะครับ Animag เนี่ย ถ้าที่ผมดูเนี่ยกระดาษนี่กระดาษดีเลยนะกระดาษกรีนลีฟแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นกระดาษที่ผมมองว่าผิวเรียบเนียนมากนะครับคือแบบจับแล้วไม่สากมือแล้วก็ไม่ลื่นเกินไปนะฮะแล้วก็ขาวมากนะครับซึ่งจะต่างจาก Luckpim เนี่ยที่ Luckpim มันจะออกแนวแบบเหลืองๆหน่อยแต่ขบวนการผลิตอะไรสำหรับกรีนลีฟเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องนี่ก็คงไม่ต้องอะไรมากโอ้โหแต่ที่แน่ๆลายเส้นสวยมากนะครับแล้วก็เปิดมาเจอน้อง Emilia เลยนะครับน้องเอมิตันของเรานั่นเองนะฮะแต่โทษทีครับคุณผู้ชมครับผมไม่ได้อวยนะครับผมอวยน้อง Rem เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมอวยน้อง Rem แล้วผมจะซื้อเล่มบทแรกมาทำไมวะ <laughs> ทั้งที่น้อง Rem น้อง Ram เนี่ยมันจะมาโผล่ในบทที่2นะครับคือผมเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับปากบอกอวยน้อง Rem แต่มาซื้อเล่มบทแรกที่มันเป็นของน้อง Emilia ก่อน <laughs> เนาะ ก็เป็นว่านี่แหละครับก็ให้ดูไปเรื่อยๆเลยก็ถือว่า ดูกี่ครั้งก็ฟินเหลือเกินนะครับในราคา60 บาทในณเวลานั้นนะฮะโอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับรูปเล่ม Animag เนี่ยส่วนการตีพิมพ์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากปีไหนคือเขาไม่ได้บอกอะว่ามันเขาตีพิมพ์จากวันนี้นะวันนี้นะปีนั้นนะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผมดูแล้วไม่มีเลยว่ะแต่ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่ นั่นแหละครับอนิเมะกระแสกำลังมาแรงนะครับเพราะว่าผมเชื่อเลยว่ามังงะมันคงไม่มาก่อนอนิเมะแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครมีข้อมูลตรงส่วนนี้ก็สามารถบอกผมได้นะผมเองก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะนี่เราก็จะมีแบบเป็นนิยายแบบสั้นๆนะครับให้เราได้อ่านกันแต่ไม่อ่านหรอก <laughs> ดูแต่มังงะอย่างเดียวนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเล่มแรกเดี๋ยวผมเองก็จะทำการเอาของสำนักพิมพ์อื่นๆนะครับมาเปรียบเทียบดูนะครับว่ามันมีความต่างมีอะไรกันไหมนะครับส่วนมากสำนักพิมพ์ที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเป็นกระดาษกรีลิสซะส่วนใหญ่นะฮะก็จะมีทั้ง Luckpim ฟีนิกซ์แล้วก็ Dango Manga นั่นเองนะฮะก็มาดูทันที่ดังโงะก่อนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสำนักพิมพ์อีกสำนักพิมพ์น้องใหม่นะครับที่มาแรงแซงทางโค้งมากๆนะครับแล้วก็รูปเล่มเนี่ยก็ไม่ได้แพ้กันเลยสำหรับ Luckpim กับฟีนิกซ์นะฮะ นี่นะครับราคา90 บาทแต่ก็ทำออกมาได้สัมผัสไม่ต่างกันนะครับแต่ตัวรูปเล่มเนี่ยมันจะออกเหลืองๆเหมือนกันนะครับจะไม่ได้ขาวเหมือนเจ้าของ Animag นะฮะ แต่ก็โดยรวมคือไม่ได้แย่มันก็อ่านได้เป็นกระดาษถนอมสายตาจริงๆนะครับสีชาๆแบบนี้แหละนะครับมาดูกันที่ตัว Phoenix นะครับ Phoenix ก็ น่าจะเป็นแบบบริษัทเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวรูปเล่มเนี่ยออกแบบมาได้คล้ายกันมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โทนสีการออกแบบการใช้ฟอนต์เนี่ยคือแบบคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เนี่ยตัวขนาดรูปเล่มเนี่ยถือว่าอยู่ในขนาดเดียวกันเลยนะครับนี่เห็นไหมเท่ากันเลยก็ว่าได้นะฮะความหนาอาจจะต่างกันไปตามเล่มอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะฮะ ปึ๊บส่วนอันนี้มาเทียบกับดังโง่ก็ดังโง่เขาก็จะมีมาตรฐานในแบบของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเทียบกันไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับสำนักพิมพ์นั้นๆว่าเขาจะเอาไซส์มาตรฐานขนาดไหนนะครับประมาณนี้ก็มาดูที่ Luckpim นะครับผม Luckpim นี่ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับกระดาษ Green Leaf Eye Care Paper อย่างนี้นะครับก็ออกเหลืองๆเดียวกันนะครับแต่เพียงแค่สัมผัสของไอ้ Luckpim เนี่ยมันจะขรุขระแล้วก็หยาบๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับโดยรวม เนาะส่วนขนาดเนี่ยก็น่าจะเล็กกว่าของ Animag พอสมควรนะครับสำหรับ Luckpim เนี่ยแต่โดยรวมคือมันก็อยู่ในไซส์มาตรฐานเดียวกันนะครับไม่ได้แบบโดดเด่นไปเหมือนไอ้สยามอินเตอร์ที่แม่งทำไคจูไซส์มาตรฐานพิเศษอะไรจนแบบอ่านยากๆอย่างนั้นนะครับคงไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะไอ้ที่เหลืองเนี่ยมันไม่ได้เหลืองเพราะว่ามันอยู่มานานหรือว่าอะไรนะแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นกระดาษ Green Leaf Eye Care Paper ไงครับมันก็ต้องใช้สีแบบนี้แหละครับสีชาๆแบบนี้อารมณ์มันก็จะเหมือนเราใส่แว่นกรองแสงนะครับที่มันจะแบบจะใช้สีชาๆหน่อยในการตัดแสงสีฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับก็เช่นเดียวกันครับหนังสือเขาก็ต้องทำการใช้สีเหลืองๆแบบนี้แหละนะฮะให้มันเป็นการถนอมสายตาอีกรูปแบบหนึ่งก็ขอสรุปโดยรวมเลยนะครับสำหรับสำนักพิมพ์ Animag เนี่ยก็ถือว่าทำรูปเล่มออกมาได้ดีเกินคาดนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังสือที่เขาเอามาลงขายตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนก็ตามนะครับที่มันยังเป็นราคา 60 บาทนั่นเองนะครับก่อนที่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะเพิ่มมาเป็นเล่มละ120 บ้าง 150 180 ก็ขึ้นอยู่กับความศรัทธาของแต่ละคนเลยว่าคุณอยากจะเก็บกันไหมนะครับถ้ามันเป็นเรื่องที่ชอบก็เก็บไปเถอะนะครับมันไม่มีใครว่าเลยนะถ้ารูปเล่มในสมัยก่อนมันยังดีขนาดนี้นะครับสมัยนี้ก็คงน่าจะดีพอกันนะครับแต่ที่เปลี่ยนไปก็น่าจะแค่เรื่องราคาจึงทำให้ผมคิดเล่นๆว่า Animag เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้มาตีตลาดในส่วนของมังงะเท่าไหร่นะครับเขาอาจจะไปเน้นในเรื่องของพวกนิยายหรือ light novel มากกว่าที่อาจจะขายดิบขายดีกว่านะครับเนาะก็สังเกตดูแต่ละเรื่องที่เขาได้มาดิครับทั้ง No Game No Life Re:Zero Goblin Slayer ไอขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีพวกสลามอะไรเงี้ยก็มักจะมีแต่ Animag เนี่ยแหละครับที่ได้ LC ในฉบับของนิยายไปนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามังงะก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงในแนวหน้าของสำนักพิมพ์ประเทศไทยเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นว่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดของผมนะครับเนาะใครคิดเห็นคิดต่างอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะฮะว่าเฮ้ยทำไม Animag คนถึงไม่ค่อยซื้อกันครับพี่หรือว่าอะไรนะมันไม่ค่อยดีเหรอหรือว่าอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันไปนะครับก็เป็นว่าสำหรับการรีวิวรูปเล่มของ Animag ในวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วันๆของเด็กช่างก็ลากันไปก่อนครับก็เจอกันในแถบชุมชนนะครับผมจะมาอัปเดตให้ทุกครั้งเวลาจะลงคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม